วันนี้ดีลซื้อขายของปีศาจแดงเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมใน X นะครับมาแบบถี่ทุกๆ 3-4 ชั่วโมงเลยความเคลื่อนไหวแต่ว่ามันไปไม่สุดสักดีลหนึ่งแล้วก็เมื่อวานนี้ผมไม่ได้มาทำช่องป๊อปวีระพล นะครับพอดีไปงานแถลงข่าวโอ้โห คนส่งข้อความเข้ามาหาผมนะครับ เพียบเลยครับตอนที่ปีศาจแดงมีข่าวกับนิโคลัส JACKSON ครับทุกคนคนก็บอกพี่ป๊อป แมนยูบ้าปะเนี่ยอยู่ดีๆจะไปซื้อสักกระเบือมาเรามีแล้ว1อัน เบอร์9นี่ยังไปซื้อ ของเชลซีมาอีกเหรอเดี๋ยววันนี้ผมจะมานั่งตอบนะครับว่าสุดท้ายแล้วปีศาจแดงคิดยังไงนะครับถึง ไปอยู่ในดีลของนิโคลัส JACKSON ทั้งที่เชลซีดูเหมือนจะไม่เอาใช่ไหมครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบเคลียร์เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกระแสที่แบบ inbox เข้ามากันเต็มเลยนะครับตอนนี้ไม่ยอมซื้อของแล้วสแกน QR Code ปึ้ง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 พี่ป๊อปครับมีข่าวว่าแมนยูล้มดีลเอ็มโมแล้วจริงหรือเปล่า สื่อมวลชนลงทุก เว็บเลยว่า70 ล้านปอนด์เซอร์จิมไม่อยากจ่ายแล้ว วันนี้เคลียร์ให้เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่อัปเดตล่าสุดก็คือแฟนบอลปีศาจแดงโกรธมาก ตอนแรกเขาหวังกันว่าเมื่อวานเนี้ย จะมีการเปิดตัวเสื้อใหม่ชุดเยือนแล้วก็จะมาพร้อมกับนักฟุตบอลคงคิดเอาไว้แล้วว่า Adidas เนี่ยจะต้องมีการเซอร์ไพรส์แน่ๆสุดท้ายเปิดแต่เสื้อบอลจริงๆครับไม่มีนักฟุตบอลใหม่นะครับแล้วก็ภาพล่าสุดตอนประมาณ 4 โมงเย็นที่ผ่านมาเจดอนซานโชขับมารอที่ parking ที่จอดรถยังไม่สามารถเข้าสนามซ้อมแคริงตันได้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยครับว่าขาออกเนี่ย อันนี้แฟนบอลตั้งนะครับไม่ใช่ผมนะครับเขาบอกว่าสามอสรพิษ ซานโชกานาโชและแรชฟอร์ดเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับโอ้โหพลุงพลังเลยผมมีของเก็บตกมาฝากคุณผู้ชม ถึง7ชิ้นครับทุกคนครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับและจะให้ส่งฟรีทุกกรณีจนกว่าพรุ่งนี้จะ on air คลิปใหม่ตอน 1 ทุ่มตรงนะครับไปกันที่ตัวแรกกันเลยก็คือ hood รูเบนอโมริมครับคุณผู้ชมครับนี่คือตัวที่แฟนบอลปีศาจแดงถามหามากที่สุด อันนี้ limited สุดๆไม่มีแล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยเป็น costume ของผู้จัดการทีมเราครับก็คือตัวนี้ไอตัวเสื้อแฟชั่นก็หมดแล้วนะครับอันนี้คือ hood ครับคุณผู้ชมใส่หน้าหนาวได้เลย นี่ตัวที่เขาใส่ก็จะมีหมวกอยู่ข้างบนนะครับไซส์ M N M ยุโรปใครอยากได้ครับ 3,999 บาทมีอยู่ในคลัง1ตัวได้ยังไงไม่รู้นะเพราะฉะนั้นใครมาเร็วสุดได้ไปทันทีผมเชื่อว่าไม่เกิน10นาทีหมดแน่นอนรีบด่วนๆนะครับนั่นคือตัวแรกผ่านไปตัวที่2ก็คือ เติร์ดคิด Third Kit แมนยูไนเต็ดครับหลังจากที่ pre-order มาแล้วจาก MEGASTORE อันนี้ลดราคาไปจากตอนเปิดตัว 3,300 เหลือ 2499 นะครับเหลือไซส์ L 1 ตัวแล้วก็ XL อีก 1 ตัวนี้ไซส์เอเชียนะครับปล่อยไป 2499 ให้ส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับโอ้วันนี้สุดๆเลยนะครับอย่างที่ 3 ก็คือ ตัว Pre-Match Warm Up 2024-2025 ครับ นี่ตัวนี้ใส่กับ วัตถุสวยนะครับตอนที่ผมบอกว่า MEGASTORE ส่งมาให้ผมแล้วตอนแรกดูเหมือนจะไม่ค่อยโดดเด่นแต่พอใส่กับเสื้อ กับตัวเองเนี่ยมันจะสวยมากนะครับเหลือ3ไซส์ครับเป็นไซส์ใหญ่ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับเหลือ XL เป็นไซส์ยุโรปนะตัวนี้ XL 1 ตัว 2XL 1 ตัวและ 3XL อีก 1 ตัวนะครับ2499ส่งฟรีเช่นเดียวกัน มาเอาไปได้เลยนะครับตัวที่ 4 คือ ตัวเจอร์ซี่2ฤดูกาลก่อนดอกกุหลาบทั้งตัว ของเมืองแมนเชสเตอร์เหลือ 3XL เอเชีย 3 ตัวแต่ตัวนี้ให้ลด1ไซส์เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเอาสีแดงตัวนี้ต้องใส่ 2XL ไทยนะครับ 3XL ใส่ไม่ได้ครับส่วนใหญ่ส่งคืนหมดเลยเพราะมันแคบต้องเป็น 2XL เอาเรียกว่าเป็น 2XL แล้วกันหน้าไอ ราคา 3XL นะครับแต่ปล่อยให้คน 2XL 3 ตัว 2599 ส่งฟรีอีก 3 ตัว นะครับแล้วก็ชุดนอน แมนยูไนเต็ดเก็บตกเหลือ 1 ตัวเป็น XL ยุโรปนะครับอันนี้ได้ทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงไปเลย แล้วก็สุดท้ายเป็นทางฝั่งของเสื้อ training เขียว อันนี้ปีอะไร 2023-2024 ครับเก็บให้ครบนะเหลือตัวสุดท้ายเป็นไซส์ S เอเชียเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะต้องเป็นผู้หญิงครับหรือไม่ก็ต้องเป็นผู้ชายแต่มันไม่ได้แคบมากนะผมก็เคยใส่ S นะ แต่มันจะแน่นๆหน่อยเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่น้ำหนักต่ำกว่า61 60 59 58 ได้เลย ตัวนี้เอาไปเลยครับ2499แล้วก็ส่งฟรีทุกชิ้นส่งฟรีหมดเลยใครดูไหนไม่ทันย้อนกลับไปดูตั้งต้นใหม่สแกน QR Code นะครับผม advance ค่าส่งให้เรียบร้อยราคา total แล้วก็จ่ายตังค์ได้เลยครับ ค่ำคืนนี้เรามาเคลียร์กันทีละเรื่องเลยนะครับแหมหายไป1วันเนี่ยขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะครับที่คิดถึงกันนะครับส่งคำถามเข้ามาเต็มไปหมดเอาที่เรื่องแรกนิโคลัส JACKSON กันก่อนเลยนะครับเป็น Talk of the Town หลังจากที่เมื่อวานเนี้ย มันก็เล่นกันใหญ่เนาะแต่ว่า ว่าไม่ได้ครับที่กระแสมันไปไกลขนาดนั้นเพราะว่าที่มามันคือ tier หนึ่งอะ เริ่มแรกเนี่ยมันมาจากพอลเฮิร์สครับซึ่ง สังกัด The Times นะครับก็เป็นโอ้โห tier ต้นๆเลยผมก็ จ่ายเงินอ่าน แหล่งข่าวนี้อยู่ก็ถือว่าน่าเชื่อถือแต่ส่วนใหญ่แม่นเชลซีนะ เขาเล่นข่าวเรื่องนี้จริงครับแล้วก็เล่นเป็นแบบข่าวใหญ่ อย่างไรก็ตามครับถ้าไปดูพาดหัวดีๆเนี่ยเขาใช้ คำว่า monitor ครับ ภาษาอังกฤษ monitor ก็คือการเฝ้าจับตามองนั่นเองนะครับเขาก็แค่บอกว่า Manchester United monitor Chelsea striker ก็คือนิโคลา JACKSON ครับซึ่ง พูดกันตามตรงแมนยูไนเต็ดตอนนี้ กับ list striker อ่ะ มันมอนิเตอร์หมด ถูกไหมครับมันมั่วมากอย่างที่ผมบอกอ่ะ กองกลางหรือว่า playmaker เนี่ยยังชัดก็คือเอบูโมคนเดียว ซึ่งจริงๆหลายคนก็บอกว่าจริงๆมันควรจะมีแผนสำรองไว้หน่อย แต่ว่าผู้รักษาประตูก็ชัดนะก็แค่เอมี่มาร์ติเนสแล้วก็ไอ้จอห์น ไอ้วิกเตอร์ของโบตาโฟโก้ใช่แต่กองหน้าเนี่ยโหคุณลองดูเลยว่ากี่คนแล้วอะพูดชื่อนี่คือ อะไรไม่หมดอะวาลาโฮวิช โอลีวัตกินเจมี่วาร์ดี้คาลัมวิลสัน โดมินิกคาเวิร์ดลูวิน เลมดีแลบก่อนหน้านี้โอซิมเฮน แล้วก็เนี่ย ก็คือทางฝั่งของนิโคลัส JACKSON 8 คนนี่ยังไม่นับ list รองๆนะทีเนี้ยก็ไปดูความเป็นจริงครับเชลซีเนี่ยเขาไม่ได้อยากขายนิโคลัส JACKSON นะครับ มูลค่าของ JACKSON เนี่ยที่เขาตีไว้ว่า100ล้านตอนแรก100ล้านยูโรก่อนแล้วก็ปาเข้าไป100ล้านปอนด์เนี่ย เขาขึ้นมาเพื่อจะให้ปล่อยยืมตัวครับจากที่ไปนั่งสังเกตการณ์นะครับก่อนหน้านี้ที่ชัวเปโดยังไม่ย้ายมาเชลซีสิงห์บลูเสริมแค่เลียมดีแลบ นิโคลัส JACKSON อยู่ในแผนทำทีม 100% นะครับแต่ว่าเขาเองก็ทำตัวเองด้วยที่ไปโดนใบแดงและเคยทำให้เชลซีแย่มาแล้วตอนเจอนิวคาสเซิลช่วงลุ้น top four อยู่เกือบตายตัวไล่ออกไปสอกสเวนบอตแมน รอบนี้ฟีฟ่าคัพครับก็ทำอีกนะครับซึ่งสิงห์บลูตอนนี้เงิน อยู่ในคลังเยอะขายนักฟุตบอลไปเยอะ ก็ไปซื้อชัวเปโดเข้ามานะครับซึ่งสถานการณ์ของทาง นิโคลัส JACKSON ก็เปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าข้างในจริงๆเขามองว่า potential ของนักเตะ 24 ปีครับในอนาคตเนี่ยจะเก่งได้มากกว่านี้นะครับเพราะเขาก็ไปซื้อจาก บียาร์เรอัลมาค่อนข้างแพงนะครับ32 ล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชลซีไม่ได้อยากขายนิโก้ขนาดนั้น ตั้งราคาไว้ถ้าหากมาใน range ที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือขายได้อย่างเช่น 80 ล้านปอนด์แต่ถ้ามาน้อยกว่านั้นนี่คือเขาไม่พิจารณาแน่ๆนะครับมีทีมหนึ่งที่แบบพุ่งเข้าไปติดต่อแบบจริงจังเลยคือเอซีมิลาน แต่สุดท้ายวันนี้โรมาโน่ยืนยันว่าออกจาก ดีลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ด โฟกัสหรือว่ามอนิเตอร์ทุกคนนิโคลัส JACKSON มีแค่นี้เองครับก็คือขยับ เหล่ว่ามีความเป็นไปได้ไหมแต่ราคามาขนาดนี้มันก็ถอยอยู่แล้วนะครับแต่แค่มันเป็นกระแสแรงมากเป็นเพราะว่าพอลเฮิร์ส จากเดอะไทม์ไปเล่นซึ่งเป็น tier one โหคนก็เอาไปด่าเยอะว่าแมนยูแม่งตาบอดปะวะ ภาษาชาวบ้านบยอปะวะ ได้ไอ้สักกระเปือชื่อฮอยลุนมาแล้วยังจะไปเอามาจากลอนดอนอีกแค่นี้เองครับ นั่นคือความจริงครับผมก็พิมพ์บอกคนที่ถามไปใน Facebook บ้างในอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามันอธิบายต้องยาวก็ต้องทำคลิปนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องแค่นี้เองครับ แมนยูไนเต็ดมอนิเตอร์นิโคลาส JACKSON ก็ไม่ได้แบบ จริงจังเฝ้าจับตามองมอยเซ่คีนมอยเซ่คีนนี่ยังไปดูต้อง2สัปดาห์แต่พอค่าฉีกสัญญา44ล้านปอนด์ก็ถอยกลับมาว่าไม่เอานะครับกองหน้ามันค่อนข้างมั่วเพราะว่าเขาไม่ได้โฟกัสจริงจังขนาดนั้นยังมี2คนอยู่ก็คือเซิร์กซีกับทางฝั่งของลาสมุทอยลุนนะครับอ่ะคำถามที่2พี่ครับดีลเอ็มโมแม่งล่มแล้วโหนี่เราทำอะไรมาต้องนานเดือนกว่าเดือน50วันน่ะ สุดท้ายเซอร์จิมปฏิเสธแล้วครับ70ล้านปอนด์ อินิออสโมโหถอนดีลแล้วนะครับก็ไปดูมา คนที่รายงานคือ Guardian ครับคุณผู้ชม The Guardian ครับซึ่งไม่ได้มีสายข่าวสโมสรปีศาจแดงขนาดนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันคงมีการพูดคุยกันจริงครับว่าเซอร์จิมก็คงโมโหคงยั่วตามภาษา เศรษฐีคนจ่ายตังค์ว่าอะไรนักหนาวะก็ขึ้นให้แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อ 2-3 วันก่อนว่าจริงๆแฟนบอลปีศาจแดงเนี่ยอย่าเพิ่งไปเอาแต่ใจอย่าเพิ่งไปตามกระแส มานาทีเนี้ยบอร์ดบริหารเราทำถูกแล้ว เราขยับให้เขา2รอบแล้ว ทำไม ไม่จ่ายไปให้มันจบๆนะครับ คือเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันออกแนว ไม่น่าเชื่อถือมาตั้งแต่แรก โอเคดีลแรกเนี่ย เขามองว่าแมนยูยื่นต่ำไปก็คือ45บวก10แมนยูอีกแค่ไม่เกิน3วันขยับให้ทันทีนะครับเป็น55บวก 7.5 แล้วก็มาเล่นแง่อีกว่า โอ๊ยค่าตัวมันต้องเท่าคุณย่าเพราะว่านักฟุตบอลยิงเยอะกว่าแถมอันดับของทีมเบรนท์ฟอร์ดก็จบสูงกว่าวูฟ อ่ะแมนยูก็ขยับให้เป็น 62.5 ซึ่งเองก็ยังติด add-on เป็นผมผมก็นิ่งเพราะถ้าอะไรรู้ไหมครับเราปรับปรุงราคาไป3รอบ ถ้าเรายังยื่นรอบ4เนี่ยคุณไม่เชื่อว่ามันจะมีรอบ5ผมว่าไม่มีแน่เพราะว่ามันตั้งราคาที่70ล้านปอนด์ตอน อ้างอิงว่าสเปอร์จะมาซื้อซึ่ง on scene โรมาโน่ก็บอกว่าราคานี้มโนสเปอร์ไม่เคยตั้ง มันคิดเอง มันตั้งขึ้นมาเองว่ามันจะไปให้ถึง70ล้านปอนด์เพราะหนึ่งก็ต้องยอมรับอันนี้ข้อนี้ก็คือเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้มีปัญหาการเงิน และอย่างนะอันนี้สำคัญอันนี้เรื่องจริง แมนยูต้องพยายามปิดเอโมโมให้ได้อันนี้คือกำลังภายในนะยื้อก็ยื้อไปนะครับแต่ว่าความจริงคือต้องกดดันให้ได้ก่อนวิซ่าย้ายทีม เพราะถ้าวิซ่าย้ายทีมอันนี้เราจบนะครับเบรนท์ฟอร์ดมันไม่ปล่อยแน่เพราะมันเสียคริสเตียนนอร์กาไปแล้ว มันไม่ปล่อย2ตัวแน่ๆถ้ามันเสียวิซ่ากับเสียเอโมโมเนี่ยผมว่าเผลอๆมันตกชั้นเลยนะ คิดแอนดูไม่สามารถเอาอยู่ได้แน่นะครับเพราะเสียกุนซือไปแล้วนะครับความหมายคือวิซ่าเนี่ยเป็น list รองของลิเวอร์พูลนะ ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คืออีซัก แหย่ขาเข้าไปใช่ไหมเอ้ยเมื่อเช้าทำคลิป ช่องวงในนะว่าทำไมลิเวอร์พูลต้องทุ่ม120ล้านปอนด์ซื้ออีซัก ทั้งที่จริงใช้เงิน116ล้านปอนด์กับฟอร์เรนเวียตลิเวอร์พูลเนี่ยคืออีซัก ไม่ได้ไปอีกิติเก้และไม่ได้เป็นวิซ่านะแมนยูต้องปิดให้ได้ก่อนไม่นั้นอันนี้ยุ่งแน่อันนี้ของจริงนะครับเพราะฉะนั้นดีเอ็มบูโมยังไม่ได้ล่มนะครับคนที่เล่นเป็นเดอะการ์เดียนมันก็ยังไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีกระแสข่าวบอกโอลิวัตกินจริงๆอยากย้ายทีมอยากมาแมนยูแต่ว่าติดตรงที่แอสตันวิลล่าตั้ง60ล้านปอนด์แมนยูพออายุ29ปี เบิกเงินเซอร์จิมไม่ได้นะครับแล้วก็ผมไปเร็วๆเลยนะครับอันนี้คือ ข่าวมันเยอะมากแต่มันไม่ได้ลงลึก สักอันผมก็แค่พูดถึงนิโคลัส JACKSON หน่อย แฟนบอลปีศาจแดงโมโหครับคือเมื่อวานมันมีกระแสข่าวจากอังกฤษบอกว่า Adidas น่าจะมีเซอร์ไพรส์จะเปิดตัวเสื้อเยือน แล้วคิดว่ามันจะโต้งมาปุ๊บแบบเปิดตัวเป็นเอ็มบูโมหรือว่าเป็นนักเตะใหม่ทันทีสุดท้ายเปิดแค่ชุดเยือนไหนๆพูดแล้วผมเอาให้ดูนะฮะผมเพิ่งได้มาจาก MEGASTORE เหมือนกันเนี่ย ชุดเยือนฤดูกาลใหม่ ก็ ถือว่า มันทำล้อกับตัว training นะ ผมว่ายังไม่ได้แบบดูเลยก็สวยเหมือนกันนะ ผมว่ามันเก๋ตรงที่แมนยูไม่มีเสื้อม่วงมานาน นะครับ ก็สวยดีไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะ มันล้อกับตัว training ซึ่งปีนี้ training สีม่วงอะ ใช้ได้นะ ถือว่าดูสบายตา อาจจะไม่ค่อยสะท้อนความเป็นสโมสรเท่าไหร่เฮ้ยแต่ว่าเป็น เฮ้ยแต่ว่ามันเสื้อเยือนนี่หว่าโอ้มันเอาโลโก้ออกแล้วก็ใส่ Red Devil เหมือนเดิมนะครับอ่ะแฟนบอลเอาเท่านี้แล้วกันแฟนบอลก็ โมโหมากเลยบอกโอ้โหสุดท้ายแล้วก็เปิดแค่อยากให้ Adidas ขายเสื้อแล้วไม่มีนักฟุตบอลใหม่มาเลยนะครับแล้วก็ดีลของเอ็มบูโมเนี่ยจริงๆวันนี้หลายคนก็บอกนะว่าทำไมไม่ไปซื้อตัวแทนเอาไว้อย่างโอมริฮัตชิสันของอิปสวิชหรือว่าอาดามาลุกมันของอตาลันตาที่แบบเล่นเก่งมากนะครับแต่ว่าล่าสุดในอินเตอร์กำลังจะได้ลุกมัน40ล้านปอนด์ไปแล้วนะครับทีนี้ไปดูขาออกกันบ้างครับที่แฟนบอลตั้งว่าเป็น3อสรพิษไม่ใช่ผมตั้งนะครับเจดอนซานโชตอนประมาณก่อน4โมงเย็นครับมีการโพสต์ภาพล่าสุดมานะครับเป็น latest news ซานโชถึง คาริงตัน นะครับก็ยังเข้าสนามไม่ได้ต้องรอประมาณ1ชั่วโมงมาก่อนเวลานะครับขับรถมาก่อนหน้านี้ไปดูคอนเสิร์ตกับโนนี่มาดูเอเก้ นะครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ของทั้ง3คนเนี่ยซานโชก็ยังขายยากมากเลยครับล่าสุดยูเวนตุสกำลังจะปิดฟรานซิสโกคอนไซเซาได้อีกนะครับซึ่งมันเป็นมหากาพย์มันอยู่คือถ้าไม่ได้คอนไซเซาเนี่ยเขาถึงจะมาหานักเตะแมนยูนะครับกำลังจะได้นักเตะคนนี้ไปอีกเพราะฉะนั้นซานโชจะขายยากยิ่งขึ้นอีกนะครับโอ้ปวดหัวจริงๆนะครับส่วนการนาโชเนี่ย โดนเล่นงานเรื่องขับรถมาที่ สนามซ้อมล่าสุดขับ Audi ไม่เสียภาษีครับมันมีคนจับได้นะครับบอกว่าอังกฤษเนี่ยต้องเสียภาษีก่อนป้ายหมดอายุวันที่1ตุลาคมนะครับคือต้องเสียก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าคุณจอดรถอยู่ที่บ้านเฉยๆเนี่ยไม่ได้ใช้เนี่ยไม่เป็นไรไม่ต้องจ่ายก่อนเวลาแต่ว่าเอารถมาใช้เนี่ยการาโชถือว่าใช้รถ untaxed นะครับใช้รถ ที่ยังไม่เสียภาษีเป็นรถเถื่อนนะครับโอ้โหโดนกดดันเนี่ยนะครับส่วนกระแสย้ายทีมเนี่ย มีแอสตันวิลล่าเข้ามาสนใจและวันนี้โรมาโน่ยืนยันว่าการาโชอยากอยู่พรีเมียร์ลีกต่อ 100% นะในขณะที่มาคาแรชฟอร์ดฮะโอ้โหดูสถานการณ์ของบาร์เซโลนาเพิ่งจะต่อสัญญาทางฝั่งของ ลามินยาเมาแล้วก็เปิดตัวเสื้อหมายเลข10เป็นเสื้อเบอร์เก่าของเมสซี่ตั้งแต่เบอร์19แล้วนะครับก็มีแต่คนบอกแรชฟอร์ดเองมาเองก็ไม่ได้เบอร์นี้แล้วอะเบอร์10เป็นของลามินยาเมาแล้วซึ่งมันก็ไม่สมควรที่จะเป็นเขาอยู่แล้วลามินยาเมาเนี่ย สืบทอดตำนานเมสซี่แน่ๆเพราะเบอร์นี้เคยเป็นเบอร์อาถรรพ์อันซูฟาติเคยเจ็บหนักมาก่อน แรชฟอร์ดยังคงรอบาร์เซโลนาอยู่ซึ่งก็ยังเป็นฝันลมๆแล้งๆอยู่3อสรพิษยังไม่สามารถมีใครย้ายทีมได้ทั้งสิ้นโดยเฉพาะดีลของซานโชที่ยูเวนตุสได้ฟรานซิสโกคอนเซซาแล้วนั่นเองนะครับส่วน สนามซ้อมมีการรายงานว่ามาไทเดอริกเล่นดีมากเลยครับ นักข่าวสโมสรบอกว่าเดอริกถนัดเล่นหลังสามมาก เขาเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาเล่น back four ก็จริงนะครับคู่เซนเตอร์แต่เวลา ทีมในยุโรปที่เขาเล่นทั้งยูเวนตุสแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ขึ้นเกมจ่ายบอลเนี่ยจะเหลือหลังแค่3คนแบ็คอาจจะ invert เป็นมิดฟิลด์ บอกว่าโดดเด่นมากเลยครับ ซื้อมาตัวนี้อนาคตน่าจะคุ้มถ้าไม่เจ็บบ่อยเช่นเดียวกับเลนี่โยโร จะเป็นตัวหลักแน่ๆ2คนนี้นะครับและอีกคนอาจจะแม็กควายหรือจะเป็นเอเดนเฮเวนเพราะลิซันโดยังเจ็บอยู่ นะครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องดาวรุ่งครับแมนยูจ้องจะปล่อยดาวรุ่งยืมตัวนะครับทั้งคูคอนกี้แฮร์รี่อาร์มาส เพราะว่าเหลือสัปดาห์ละเกมครับไม่มีบอลยุโรป จะไปเล่นบอลถ้วยก็คาราบาวเลยแล้วก็เอฟเอคัพมกราคม เพราะฉะนั้นเดโก้เลออนอาจจะเดือดร้อนนะครับที่เขาประกาศว่าเขาจะไม่ ไปยืมตัวแต่ว่าดูทรงแล้วก็อาจจะต้องปล่อยยืมอีกนะครับมีแค่ชิโดโอวีเนี่ยนะครับที่แมนยูจะเก็บเอาไว้ไม่ให้ใช้ขนาดโทบี้คอริเยอร์ก็มีโอกาสจะโดนปล่อยตัวเช่นเดียวกันนะครับนี่คือรายงานล่าสุดจากโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งครับนิโคลัส JACKSON ข่าวมันมาจากเดอะไทม์เป็นแค่แมนยูขยับจับตามองไม่ได้เป็นข่าวลือครับเป็นข่าวจริงครับแต่แค่ไม่ได้แบบจริงจังกับดีลนี้พอเชลซีมาตั้งราคาแบบไม่ได้ขายฮะ100 ล้านก็ไม่มีใครเอาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูคงไม่ได้ไปเอานิโคลัส JACKSON จริงๆเพราะตอนนี้กองหน้าแมนยู scout มั่วมากนะครับส่วนเอโมโมยังไม่จบครับที่กระแสข่าวบอกว่าล้มดีล70 ล้านปอนด์ เซอร์จิมโมโหเป็นมาจากการเดียนนะครับยังคงลุยต่อแต่แค่ต้องซื้อให้ได้ก่อนวิซ่าโดนขายไม่งั้นลำบากแน่ๆเพราะเบรนท์ฟอร์ดจะงอแงอีกชัวร์ๆนะครับในขณะที่ทางฝั่งของ ซานโชยากขึ้นเพราะฟรานซิสโกคอนเซซาวกำลังจะได้ไปยูเวนตุสนะครับการนาโช มีวิลล่ามาสนใจและอยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อส่วนแรชฟอร์ดเนี่ยไม่มีอะไรอัปเดตเลยยกเว้น บาร์เซโลนาให้เบอร์10กับรามินยาเมาแล้วก็ แหล่งข่าวสโมสรชมว่าเดอริกเล่นหลังสามดีมากนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมมองในคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็เมื่อเช้ามีทำช่องวงในนะครับย้ำอีกทีครับ ฝากไปดูเลยครับใครยังดูไม่จุใจนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ เรื่องของลุยดิอาร์ตครับ แล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักทำไมลิเวอร์พูลเอาเงินมาจากไหนไม่มีใครหรอกที่ทุ่มซื้อตลาดเดียว2คน240ล้านปอนด์ไปดูได้ต่อที่ช่องวงในแบบป๊อปวีระพลนะครับส่วนของสะสมวันนี้เราเก็บตกของหลายอย่างมากเลยครับทุกคนประมาณ 5-6 ชิ้นเลยนะครับไปดูกันที่ชิ้นแรกครับผมว่าจนถึงตอนนี้น่าจะหมดแล้วครับก็คือฮูดรูเบนอโมริมครับ exclusive สุดๆปีแล้วอโมริมใส่ตัวนี้บ่อยมากนะครับก็เหลือตัวเดียวไซส์ M ยุโรปนะครับไปใส่หน้าหนาวได้หน้าหนาวได้ 3,999 นะครับส่งฟรีนะครับตัวที่2เป็นทาง Third Kit ครับ ฤดูกาลที่ผ่านมานั่นเองตัวนี้สวยนะเป็นตัวที่ Snapdragon ทำได้สวยที่สุด มี L 1 ตัว XL 1 ตัวตัวนี้ นะครับเป็นไซส์เอเชีย ลดจาก 3,300 เหลือ 2499 จาก UK L กับ XL อย่างละตัวนะครับตัวที่ 3 ไปที่ Pre-Match Warm Up ปีที่แล้ว 2024-2025 ตัวนี้เหลือไซส์ใหญ่ครับ XL 2XL และ 3XL อย่างละตัวเป็นไซส์ยุโรป 2499 ส่งฟรีเช่นเดียวกัน ตัวนี้ ใส่กับตัวทับอย่างเงี้ยสวยมากนะตอนถืออาจจะไม่ค่อยเด่น นะครับแล้วก็ สีแดงครับตัวเจอร์ซี่ 2 ฤดูกาลก่อนดอกกุหลาบ เหลือ 3XL 3 ตัว แต่ว่าแนะนำให้คนใส่ 2XL ดีกว่า 3XL มันน่าจะใส่แล้วครับเอา 2XL มาเอาได้เลยครับเหลือ 3 ตัว 2599 ส่งฟรี นะครับแล้วก็ ชุดนอนครับ ได้ทั้งแพ็คไปเลยนะครับแบบนี้หายากนะครับแมนยูพาจามัส ได้ทั้งเสื้อและกางเกง ไซส์ XL ยุโรปนะครับ เหลือ 1 ตัวเหลือ 1 ชุดแล้วก็สุดท้ายเก็บให้ครบ PA ตัวนี้ training ไม่ใช่ P-Match training ซ้อมในแคริงตัน 2023-24 สีเขียว ไซส์ S 1 ตัว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้หญิง ยินดีส่วนผู้ชายต้องอายุต้องน้ำหนักต่ำกว่า 60 ถึงจะเอาวันนี้ได้ 2499 ส่งฟรีเช่นเดียวกันอ่ะทักน้องโบแอดมินได้เลย และไปดูได้ต่อที่ช่องวงใน by ป๊อปวีระพลเรื่องลิเวอร์พูลบ๊ายบายครับ